สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกกังหันลมสีแดงมาแนะนำค่ะ วันนี้ใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่สามสิบเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรียงสี่เส้นให้เสมอกัน แล้ววัดลงไปนะคะ ที่ความยาวเก้าเซนติเมตร เรียบร้อยค่ะ วางลงไปเลยค่ะ จับตรงรอยพับเส้นที่หนึ่งเป็นฐานนะคะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นต่อมาจับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องเส้นที่หนึ่ง ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมาจับตรงรอยพับเอามาคล้องนะคะ เส้นที่สอง ต่อมาเส้นสุดท้ายจับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมาค่ะ ดึงเส้นสุดท้ายให้กว้างๆนะคะ รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้เราใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายนะคะ ริบบิ้นจากข้างล่างให้เราพับขึ้นด้านบนค่ะ ต่อมาเส้นจากทางซ้ายสอดผ่านเส้นที่หนึ่งมา ทะลุออกนะคะ ทางขวามือ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้าน ริบบิ้นจากด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านมานะคะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเรา เราจับ เราจับมานะคะ จับปลายริบบิ้นหันมาทางขวามือ หลังจากนั้นจับปลายริบบิ้นนะคะ อ้อมขึ้นไปด้านบนของเส้น สอดลงไปที่ฐานค่ะ ใต้ล่างเส้นนี้นะคะ ปลายริบบิ้นนะคะ ชี้ออกมาทางซ้าย ค่อยๆดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นหาขึ้นไปด้านบน เราจับริบบิ้นมาทางขวา หลังจากนั้นจับเส้นริบบิ้นนะคะ วนขึ้นไปด้านบนของเส้น สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไป พับริบบิ้นมาทางขวา จับปลายริบบิ้นกลับขึ้นไปด้านบนของเส้น แล้วเราก็สอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นชี้ออกไปทางซ้าย ค่อยๆดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ เอาเส้นนี้หลบมา จับริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบน ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางขวา แล้วก็ เอาใหม่นะคะ จับริบบิ้นนะคะ มาทางขวา พับขึ้นไปด้านบน สอดลงไปที่ฐาน ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนทั้ง ทั้งหมดได้สี่เส้นแล้วนะคะ สี่มุมเลยค่ะ ต่อมาเส้นต่อมาเอาเส้นนี้หลบค่ะ เส้นริบบิ้นชี้ขึ้นไปด้านบน นำกลับลงมาด้านล่าง ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบ สอดลงไปที่ฐานใต้ล่างกลีบดอกนี้หรือว่าเส้นนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นจะทะลุออกด้านล่างค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่ชี้ไปทางซ้าย เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ จับขึ้นไปด้านบนค่ะ จับพับกลับลงมาด้านล่าง ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ ชี้ไปทางซ้าย เอาเส้นนี้หลบมา จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ พับกลับลงมา ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมา อ้าว อันนี้หลุดมายังไง เดี๋ยว แม่เหมียวขออนุญาตทำใหม่แป๊บนึงนะคะ ต่อมาค่ะ เส้นนี้นะคะ เอา เอาเส้นนี้นะคะ เอาเส้นนี้หลบมา เราจับริบบิ้นขึ้นไปด้านบน จับพับกลับลงมาด้านล่าง ม้วนเข้าไปด้านในหนึ่งรอบ สอดลงไปที่ฐานค่ะ เส้นต่อมา เส้นสุดท้าย จับริบบิ้นมาทาง ซ้ายมือ ริบบิ้นที่อยู่ทางซ้ายมือ จับขึ้นไปด้านบน พับกลับลงมาม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ กังหันลมสีทองก็เสร็จแล้วค่ะ สีแดงนะคะ ไม่ใช่สีทอง เนี่ยค่ะ ค่อยๆดึงทีละเส้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราพลิกกลับด้านไป สอดเก็บตามลายเส้น ริบบิ้นจากด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือนะคะ สอดมาทางซ้าย ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบน ริบบิ้นจากทางซ้ายมือสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ เรียบร้อยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ